เป็นโอกาสของ Face ที่เป็น Exotic หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ไทย มันเป็นแคมเปญที่ค่อนข้างที่จะ special มาก ใครที่มีความฝันที่อยากจะเป็นโมเดลมันได้ทั้งรันเวย์ภาพนิ่ง
ครับ
advertising มันหลากหลายมาก
ครับ
งานนี้เออมันตื่นเต้นตรงที่ว่า
ครับ
เราต้องหาคนที่หน้าเป็นไทยแท้
ฮะ
แล้วก็ไทยเท่ฉะนั้นเนี่ยมันไม่ค่อยจะมีรายการที่จะหาเด็กแบบนี้นะครับแล้วก็เราค้นหาเด็กเนี่ยจากทั่วทุกภาคฉะนั้นเนี่ยเด็กทุกคนเนี่ยมีสิทธิ์ที่จะมาร่วมงานนี้เราก็จะพัฒนาเด็กให้ก้าวต่อไปสู่ตลาดโลก
ถูกต้องฮะ คุณครูลูกเกดล่ะครับ คุณอยู่ทุกรายการเลยครับตอนนี้
ทำยังไงได้คะก็เก่งดีคะ
นี่
ไม่หรอกค่ะ
อ่ะ
อยู่มานานค่ะ <laughs> จริงๆแล้วค่ะ เหตุผลของเกดเองนะคะ เป็นความรู้สึกส่วนตัว สามสิบ กว่าปีที่แล้ว เกดก็เป็นคนไทย ไทยแท้ เกิดแล้วก็โตที่อเมริกา อยากเป็นนางแบบ ลุคของ Asian look ไม่ได้เป็นที่นิยม
ครับ
ท้อก็เลยตัดสินใจว่ากลับมาเมืองไทยดีกว่า มาเป็นนางแบบที่เมืองไทยเราเข้าใจความรู้สึกว่าการที่จะสู้กับชาวต่างชาตินี่มันยากแค่ไหน
ครับ
เพราะฉะนั้นเราเป็นส่วนหนึ่งที่จะผลักดัน Thai Face เนี่ยไปสู่ตลาดโลกได้ มันก็เลยเป็นความรู้สึกที่แบบอยากจะมา
ว้าว
อาร์ตหลังจากกลับจากต่างประเทศมาอยู่เมืองไทยเนี่ยเรามีความรู้สึกว่า เอ๊ะทำไมวงการแฟชั่นมักจะนิยมลูกครึ่ง
ถูกต้อง
ทำไมไม่มีใครนิยมหน้าที่เป็น exotic ประวัติการทำงานดิฉันจะเห็นว่าเกือบแทบทุกโชว์ที่ดิฉันเป็นหัวหน้า ดิฉันจะใช้คนไทยเกินกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะว่ามีความรู้สึกว่าศักยภาพของคนบ้านเรามีข้อดีอยู่เยอะมาก แล้วก็อยากจะ push ด้านนี้ ไม่ใช่แค่สนับสนุนคนไทยให้ได้ทำงาน เสื้อผ้าไทยดีไซเนอร์ดิฉันก็สนับสนุนด้วยเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นซอฟต์พาวเวอร์ต้องเลือกดิฉันอยู่แล้วค่ะ
นี่ โอ้โห
เพราะฉะนั้นทุกคนมาเพื่อจะให้คุณจริงๆ บอกว่าขอให้คุณกล้าเท่านั้น อยากเป็นอยากได้ก็กล้าออกมา ออกจากบ้านปุ๊บได้กับได้ค่ะ
คุณจะได้รับวิชานะคะ ความรู้จากครูไม่ใช่แค่เราสามท่านบอกได้เลยว่าไปหาที่อื่นยากมากค่ะ